สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาสวนก็ให้น้ำตะเวนครับปกติก็ให้ทุ่มสองทุ่มทั้งเที่ยก็สามสี่ทุ่มครับมาให้ มื้อนี้สี่โมงแลงครับเป็นไอ้ โดนๆในรอบ จั่งสิได้มาให้น้ำจั่งซี้ครับเพราะว่าบ่ค่อยว่างครับพี่น้องส่วนมากก็ให้แต่น้ำยามคืนครับ มื้อนี้ก็ มาอัดน้ำให้มันครับให้ทุเรียนครับเพราะว่า เอ่อช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ว่าหั้นผมผมใส่ปุ๋ยคอกไปหลายครับ นี่เค็มปุ๋ยครับเกิดอาการเค็มปุ๋ยอย่างน้อยเพราะว่าผมบ่ได้กระจาย ปุ๋ยออก ห่างจากโคนปานใดครับผม ผมเทโคกแล้วก็สองกระสอบแล้วที่นี่ มันมันอาจจะกองทับกันหนาเกินไปครับก็แก้ไขแล้วครับก็ ไอ้เคลียร์เคลียร์ออกให้มันบ่หนาครับมันจั่งบ่เกิดแก๊สเกิดไอ้ ให้มันไอ้เค็มต่อรากทุเรียนครับนี่ครับ ก็อาการก็สิเริ่มดูดีขึ้นแล้วครับ ก็มีเป็นบาง บางไอ้ฝั่งไอ้ที่มันใบไหม้ครับนี่ฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับใบใบไหม้นี่เค็มปุ๋ยเด้อครับ นี่เค็มปุ๋ย บวกกับหนาวจัดว่าหั้นครับเทิงให้ปุ๋ยขี้ควายไป นี่ครับก็เรียบร้อยเลยครับ ทั้งเค็มปุ๋ยทั้งนอกหนาวพี่น้องใส่กันเลย ครับก็ค่อยแก้ปัญหาไปครับก็ผมก็แก้ปัญหาก็ให้น้ำยามแลงครับนี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็คืนสภาพมาครับ แต่ต้นน้อยบ่เป็นหยังครับนี่ ต้นน้อยปีหนึ่งนี่บ่เป็นหยังเพราะว่า ผมให้ห่างโคนแล้วผมผมซาแต่ที่แรกครับกำลังเขียวครับ แตกใบอ่อนครับนี่ครับ แต่แต่ต้นใหญ่นั่นเป็นครับเป็นบ่หลายก็เป็นฝั่งหนึ่ง นี่ครับ แก้ได้ง่ายๆครับอัดน้ำไปก่อนครับช่วงนี้งดปุ๋ยก่อน เด้อพี่น้องถ้าผู้ใด เป็นเอ่อเกิด สาเหตุแบบนี้ครับผมเนาะ แก้บ่ยากเลย เราก็งดปุ๋ยก่อนเราก็อัดน้ำให้ปุ๋ยมันเจือจางครับ เดี๋ยวเบิ่งเอ่อยอดมาใหม่ก่อนครับว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง รอติดตาม ตอนต่อไปครับ เป็นเป็นหลายต้นอยู่ครับ เป็นเป็นประมาณสามสี่ต้นครับที่ ให้ปุ๋ยแล้ว ผมบ่ได้สาดเนาะผมให้ตอนกลางคืนเนาะ ก็มันดึกก็เลย ให้แล้วก็เลยรดน้ำเลยครับก็ หนาวมาก็เกิดปัญหาช็อกใส่กันเลยครับ ครับ ใบ ใบไหม้จักหน่อยครับ ก็รู้สาเหตุอยู่ครับว่าเป็นเพราะหยังเราก็แก้ไขไปเนาะพี่น้อง นี่นะครับหลายหลายท่านที่ เอ่อเป็นปัญหาจั่งซี้แล้วบ่รู้สาเหตุก็นี่ครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ บ่บ่เป็นนำเชื้อราเด้อพี่น้องเป็นนำเรานี่ล่ะ ที่ ใส่ปุ๋ยเกิน เทิงบ่ได้อั่น เคลียร์ปุ๋ยไอ้ออก ห่างห่างไอ้โคนเนาะ เนี่ยต้องต้องระวังส่วนนี้นำครับนี่นะครับ ทุเรียนเรียนบ่จบครับพี่น้อง สวัสดีครับ